ฝานเป็นตอนน้อยๆมะม่วงสมมะไส้ขอลองชิมมือนะครับ
บ่อึดบ่อยากกับว่าพา
ลองเบิ่งบ่เสีย
นี่ครับปลาดุกเข้าครับผม
ไม่
เรียบร้อยแล้วเด้ครับบัดนี้ครับ
ซิมแล้วจ้ะบางยาร้อยซิมละ กะกะ
เป๊ะบ่การสชาตินี่เป๊ะเลย
คือไปแข่งเชฟกระทะเหล็กไง
เออ มึงนะครับใส่ผักเข้าไปแล้ว สีหน้าจะแซ่บมากเลยครับ
ไปทารถ
นี่ครับแม่ปางพอน้อยกำลังคั่วปลาอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยโคปลาเฮ้อแม่ปางไปตะแห้งก่อนครับนี่ เพิ่งไง
โถยังหมานนะครับ
แล้วได้ตะแห้งไปทากินแต่ว่าปลาตองกะละคูดเอาเนื้อมันไว้ทะลาบครับพี่น้อง แต่เมนูเช้านี้ว่าละปิ้งปลาดุกก้อยครับพี่น้องนั่นได้ลูกพ่อเอ็ดไว้อยู่กระซามนั่นละ
ครับพ่อ
ปลาดุกกับปลากดตัวนึง ปิ้งก้อยเสิร์ฟมะม่วงแซ่บๆมะม่วงกับหน้าบ้านเฮานั่นยังค่อยไปเอา
ใช่เบ็ดมื้อเช้านี่ล่ะพี่น้องยามมาใหม่ๆ
เดี๋ยวโคปลาก่อนเด้อครับพี่น้องตะแห้งกันนะสนุก
นี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งปลาดุกครับผม
ปลาดุกเครื่องปลากดอยู่หันละ
ปลาดุกธรรมชาติปลาดุกหน้านี่ครับนี่ ยังงามเลยครับ
ยังขังอยู่พุ่นก็มีอีได้พี่น้องเลย
ปลาดุก3ปลากด1
อันนี้ซุ่มถือมองเมื่อวานนี่ละ แต่มีได้เอ็ดเบิร์ดยังอยู่ขังไว้ก็มี
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ยังว่าอาบน้ำอยู่ค่ะ
โอ้เขาเก็บไปมันก็เลยไป
ยังมาอาบน้ำ หนาขึ้นใสนะครับ
ใสใสไสยศาสตร์
น้ำลัง
ใสใสใส
ใส่เท่านั้นเท่านั้น
เราสิเอาใส่เหล็กปิ้งก่อนจั่งทาเกลือบ่
เอาอยู่บ่เรา
ได้ครับ
วัดตอบแล้ว
นี่ครับเหล็ก ปิ่งเขามาจากอีสานบางหน่อยได้ครับนี่
แม่ย่าซื้อให้จ้ะ โดยตรง
แต่ก่อนเหล็กปิ่งแบบนี้แพงมากเลยเด้ครับประมาณ200ถึง300 ครับ
แม่ตู้ซื้อ200
เอ้าอีหลีบ่ครับ
แม่น
เพราะว่ามันบ่ขึ้นสนิมไหมครับเบิ่งสังเกตเบิ่งหน่อยครับโอ้ปลาบ่ทันตายปานใดยับออกตัวนั้น
อั่น ตายอยู่แต่ว่า
เป็นเส้นประสาทบ่ครับ
เขาทำความสะอาดง่ายไหม
แม่นจ้ะ
ทีนี้เราก็เลยโรยเกลือนิดหน่อย
ฉีดไกลๆแล้วเถาหัวมันเด้อ
อ้าวขอจกหน่อยเด้อ
มัน
เอาเลยครับ
เป็นแมงวันมาตอมมันคอยเก็บขยะมันอยู่คอยทำความสะอาดสะอาด
บ่โรยหลายครับ มันจะเค็ม
ของขยะ
ก็เติบหนึ่งอยู่ บ่ซั้นมันสิบ่
<laughs> บ่นัว
แม่น ยามเราไปก้อยเราก็บ่ต้องใส่
เกลือหลาย
แม่นจ้ะ
มีปลาดุก3มีปลากด1นะครับ
ก้อยปลากดเด้อพี่น้องเอ้ย
31 3113ครับ เป๊ะ นี่ซื้อบนซื้อล่างน้ำพร้อมกลับกันเลย
เจ้าล่างให้คอยเด้อบัดนี้คอยล่าง
อืม
เรียบร้อยแล้วขึ้นเตาครับบัดนี้
เจ็บปวดมือมันเฮ็ดบ่ถนัดน้ำปักครับ
<laughs>
ท่านเป็นตาสุกบ่ลูกเสมอดีบ่
เออเขาก็เพิ่ม
สุกเสมอมันเสมอมันคือเก่า
เอาต่อดูบัดนี้
น่ะ ละมุกละมุก
ความถูกข์จะให้ได้
ความไข้อย่าให้มี
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาทำการแสดง อิหยังก็ว่าไปตัวเนาะ
โอ้ได้ส่ำนั้นล่ะยายเอ้ย
ฮะมา
เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหอมจ้ะ
เรียบร้อยยายปางเลย
เรียบร้อยสิเลยอย่างนี้ได้
เออมันก็เป็นแต่สีได้เนาะ
เฮ็ดไว้เลย
ไม่ต้องไป
ยามนั้นไปฝากแม่ตู้ อั่น เลาปิ้งกินกับข้าวยามมื้อเช้า เลาว่าเลาแซ่บ
ย่างปลาหมดโอ้สบาย
พวกปลาฮงปลาแห้ง
เออไปเฮ้
แล้วมันมีเวลามาเห็นเนาะ
<laughs> มีสูตรเด้ตำมีสูตร
นี่ครับ ฮะเป็นหยังคือต้องเอาพริกแห้งมาใส่นำครับ
แมงโฮนมันล่ะมีมา
พออี ไออินว่า
อ๋อ
พ่อน้องจอมแนะนำมา
แม่นอีหลีบ่นี่ครับ
จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้
<laughs>
เพิ่นก็มาทวง
นี่ครับปลาได้มาหลายๆเห็ดปลาแห้งแดดเดียวครับผม
หลานก็ได้
เฮ็ดไว้ห่าได้เมือบ้านเอาไปให้แม่ตู้ปิ้งกินนำ
แต่ว่ามื้อนี้นะว่าสิพาไส้หาได้แวะไปสารคามอยู่เด้ครับ
จ้ะ
แม่นครับ
ได้เบิด มื้อนั้นหมกปลาไปให้เพิ่นกินจักเพิ่นแซ่บบ่แซ่บ
เจ้าก็สิแซ่บอยู่นั่น
แซ่บปลาธรรมชาติปลาลำยั่งเนาะ
ทรายบ่ได้ชิมนำแม่ซั้นดอกทรายฟ้าว
นี่ครับโอ้ย กระดง
สูตรใส่บักพริกพร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าให้มัน
แม่ยามเราทอดเราก็ทอดบักพริกกินกับเลย
เป็นแต่อยากหัวจักได้มาแต่ไสหลานก็ได้สูตรก็ได้
เดี๋ยวไปเบิ่งปลาดุกก่อนนะครับพี่น้องครับ
โอ้
นี่ครับ
โอ้เออ
ปลาดุกเข้าครับ แช่ หอม ปลาดุกหน้าปลาดุกธรรมชาตินี่ย่างด้วยเกลือซื่อๆก็หอมคักแล้วเด้ครับ
อั่น แม่มาเฝ้าเดี๋ยวทรายสิไปเอาบักม่วงเดะ
ไปครับไปเอาบกม่วงหน้าบ้านน้ำไส้ครับ ไส้ระวังเด้อ ปื๊ด
เต็มอยู่
เต็มเลย
เดี๋ยวเพิ่นก็สร้างใหม่
บ่กล้าเข้าใกล้เด้อครับ นี่พาชมหน้าบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับผม บ่ได้พามาชมโดนแล้วครับ โอ้ยางสั่นจะน้อยเด้อครับ
เนี่ย <laughs> พ่อใหญ่น้อยเรียนหมอกกอกอยู่
<laughs> พอเห็นอย่างอยู่
ตักเสื้อผ้า
เราอาบน้ำเขาก็เร็ว ปิดเอาเลยเดี๋ยวมัน
เอาเลยลูกนั่นชุบต่ำๆแล้ว
อย่าเลยไส้เดี๋ยวซุ่มเอาอยู่นี่ก็ได้ดอกครับ พูดนะ เห็นชัดแจ๋ว
หน่วยหนึ่งก็พอดอกมั้งเนาะ คือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ ต้นบักกูดทรายตำกำลังเป็นหน่วยใหม่
นี่ครับได้แล้วครับ ไป
มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ เป็นดกอยู่เดะตำเต็มต้น
พุ่นออกเต็มต้นเลยครับ เก็บบักม่วงมาเก็บผักสวนครัวครับผม
ผักสวนครัวรั้วกินได้ เอา หลุดเบิดแล้วบัดนี้
โอ้ยกะทิน้อย นั่งดีๆครับมันสิเห็นข้อเสือครับ
โอ้ยบ่เห็นนมดอกสอดฮอดใส่บือพู้น
<laughs> นมหน่อย
อุ๊ยเว้าบาป
กะทิน้อยก้อยใจ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆสวยๆครับฟังเฮียนทางคุณน้องจอมก็น่าจะไปโรงเรียนแล้วล่ะครับ พ่อแม่พี่น้องถามหาน้องจอมดูดูครับช่วงนี้เพิ่นเป็นบ่าวครับพี่น้อง
เดี๋ยวทรายอธิบาย
เนี่ยอธิบาย
ในคลิปนี้
เพราะว่าเทคนิค
<laughs> คือหนึ่งคือเลาน่ะ ไปเรียนต่อ อั่น เขาเอิ้นหยังแหม วิทยาลัยเทคนิคบ่
แม่น
วิทยาลัยเทคนิคห้วยผึ้งจ้ะ แล้วก็บัดทีนี้ ก็แต่กี้เรียนอยู่โรงเรียนไทรัฐอยู่บ้านเนาะ มันก็อยู่นำกันตลอด เลิกเรียนมาก็มาเล่น ทีนี้เลาก็ไปเรียนในเมือง มันก็สิบ่ค่อยพ้อกัน
มันเป็นภาพเนาะ
แม่น บัดแต่นี้ อั่น เลาเป็นบ่าวบัดทีนี้ ณ ตอนนี้เลาเป็นบ่าว เลาก็อยากไปเล่นกับหมู่กับพวก แบบว่าบ่อยากออกคลิปอิหยังก็ เลาอาจสิอยากอายผู้สาวหรือหยังเราก็บ่รู้ <laughs> นี่ล่ะจ้ะเหตุและผล ที่บ่ค่อยเห็นเพิ่น
ไป
แต่พอข้อยละมาเฮ็ดแก้ว
<laughs> แต่ว่าก็มากินมาอิหยังมาปกติหั้นล่ะค่ะ
<laughs> อย่าว่าปกติเถอะ <laughs>
หมายถึงพ่อเลาก็มา แต่ว่าแม่น้องจอมน่ะ เลาไปเฮ็ดงาน อั่น มันเป็นโรงแรมรีสอร์ทอยู่ในบัวขาว
ครับ
ไปแต่เช้าเลยจ้ะ แล้วก็กลับมาแลงแลงก็สิบ่ค่อยเห็น
ครับผมป้าบัดนี้เก็บผักสะระแหน่ครับบัด
เอาบักพริกก่อนลูกโดดก่อนจักหน่อย
โอ้ยลมพัด
อ๋อ
ตึงดีครับ
ผัด ผักฉัน
นี่แหละครับพี่น้องปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินบื้อบอกไปสารว่าครับแต่บ่ได้ปลูก
บ่ได้เป็นผู้ปลูกจ้ะ
<laughs> เมียปางกับพ่อน้อยครับ กับกฐินน้อยครับผม
อั่น แต่ว่า มันแห้งแห้งบ่ค่อยงามปานใดเนาะ
ครับ
เอาเท่าที่ได้
นี่นะครับเดี๋ยวเพจ รอชมอย่างอื่นที่น่าสนใจได้ครับพี่น้องครับบัดนี้
ของฉันบ่น่าสนใจแล้วเด้อ
<laughs> พ่อน้อยก็อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ
พ่อใส่บ่ทันได้อาบอยู่
นี่ครับ
บ่ให้มากดอกใส่แต่
ฝานบงเอา
ถ้าสิลุงแล้วสิ
ฝานเป็นต้นน้อยๆมะม่วงสมมะไส้ขอลองชิมมือนะครับ
ว่าบ่อึดบ่อยากก็ว่าพากันบ่มี
แหม
ลองเบิ่งบ่เชื่อ
อีลุงเราเว้าอยู่มื้อ
เลาได้บ่อีลุงน่ะ
อ๋อ ผมเดี๋ยวกันนะครับ
เราได้หลาย
นี่ครับปลาดุกเข้าครับผม
ไม่ไหม้
โอ มันไหม้แล้วได้เท่าออกเลย
เอาแบบไม่ไหม้
ไม่อ๋อนี่
อืม กรอบๆเนาะ
หวยโอ้มันขมเลย
ครับ
หั่นเด้หั่นน่ะ
โน้ท่านี้งามครับ
หั่นน่ะ
ได้แล้วได้แล้วเอามาเลยเดี๋ยวเราฟักคือ
เอ้าบัดนี้
เอาเลยครับแม่ครับ
ล้างมือจังน้อยหลุดมือดำพี่น้องเลย
เอาสาดใส่ปูไหมเฒ่า
หาตะปูตะปากูมือเล็บดำมือดำปื๊ด
สงสัยต้องพาไปเดินห้างละ
ไปบ่เฒ่าโลตัส
โอ้ก็มีถนัดแต่เนาะเดินห้างก็ได้
ไปบ่ครับพ่อไปกิน MK บ่ครับพ่อ
โอ้ยมีไปเลยลูก
โอ้
ติดเดียวบ่
มันติดเดียว
ใบปลาครับใบปลา
พอเรามีหลุดลองมึงตัวบางยาคือหลุดง่าย
พ่อใหญ่เนกกาแฟแล้วว่าสิพาไปไล่หนูจะคืน
ฮะง่ายคือเก่า บ่
มื้อนั้นเราได้5 โตพุ่น
โอ้
คืนฝนตก
เพิ่นไปเอาแถวเลยล่ะ
แถวนี้แหละลงไปนี่แหละหมาเพิ่นพานแท้เด้
คือหมานแถววะ นี่เอาเนื้อมันออกกันเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาก้างมันไปทิ่มบัดนี้ เอาออกแน่มีแน่นะครับผสมผสานเข้าไปได้แคลเซียมนำ
เฮาฟักอยู่ดอก
แนวไรก็เอาแนวใหม่แนวเขาแนวนาเกียรติ
เอ้าไม่ลายแมงวันเฮ้ย เอ้า
เขาในคลิป
อิหยังน่าเกลียด นี่แล้วก็ดีเลย
ในสีแพะ ผงดอง <laughs> ฝากก่อนเด้อพี่น้องบาทนี่ เทิงปลาดุกเทิงปลากดได้ครับก้อยเสื้อเดียวมื้อนี้ ปลาดุก 3 ตัวปลากดตัวหนึ่งครับอย่างแซ่บเลยละ
ถ้าน้ำมันเข้ากันนำเถอะ
เอาข้ามาเสื้อนำลูกนี่แหละ
กี้ขี้เถ้าพู้นเดะนั่น จักสิเป็นแนวเลอล่ะ
โอ้ยแซ่บเฮาเดียวเลยนะหอมบาด
พี่ขี้เจ้าพี่น้องกัน
นี่ยังนั่ง แปลว่าจังได ในฐานะท่านได้นั่ง ย่างแปลนั่นแน่ๆบ่ว่าเลย โอ้เอาแล้วล่ะพี่น้องบาดนี้ได้การละ คัดมุนกว่านี้มันละไม่ได้ย่ำ
ใช่คิดพ้อแม่ตู้
เอาเสื้อกระซ้ำเลยบ่ลูก เอาหอมออกก่อน
ใช่คิดพ้อแม่ตู้อั่นเลาปลาน้อยแหมเลาหมกใส่ก้านกล้วยเลาเฮ็ดใส่ก้านกล้วยน่ะแหม
โอ้ตะเกาเนาะใจ
โอ๊ยใส่ว่า
เอาหมู่ตั้งไว้เฮ็ดจั่งซี้มาตลอดเดะครับชาย
เออใส่อยากซิมว่ามันแซ่บบ่น่ะแหม
ก็แซ่บอยู่เดะครับ
ใส่ว่าใส่บ่เคยกิน
ก็สิเป็นสูตรของเพิ่นมั้งครับ
แม่ตู้เลานั่งเฮ็ดอยู่ตะแคร่ใต้ร่มสะแบงอะแหมใส่จื่อได้อยู่เด้อ
พับโป๊ะๆๆๆๆเอาก้านกล้วยผักใส่นำ
เสียดายเอาหมดก่อนเด้อพี่น้องเสียดาย
รักต้นกล้วยนั่นแหล้วเนาะ
ตอนนั้นเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นเนาะ
ของแซ่บ
เบิ่งคลิป โอ๊ยเป็นตาหลุโตนแท้ซั้นเนาะ
อ๋อเสร็จมองไปติดอีกมองนึงเอาซ้ำนี้ละลูกอ่ะ
โอ๊ยเอาไปไปให้ไก่กากินนำ
กินมีหมดเอานี้ก็ได้ หั่นแล้วหรอบ่
กำบักพริก
โอ้หอมนั้นมีท่านได้หั่นไหมลูก เอาหั่นเสียเพราะเราเขียงไปล้าง
แม่ใหญ่ไล่แมงวันนี่ก็ได้การ
ปลาควายปลาเหมือน ควายปลาดุก จักเพิ่นไปขายบุกฮงหมดให้ยัง
ห่วยเราได้2-3เที่ยวแล้วเด้
มื้อวานนี้แม่คือว่าแกมารอบ
ได้ฮอดอึ่งพู้นอึ่งออร์แกนิกอิหยัง
พอ
มันตีน้อยมีเอามาหุงมาทำกินกับก้อยป่าบ่
ไปเลยจ้ะ
มีเยอะมีเยอะ ต่างทั้งหัวบ่ได้เออแม่น
กินหน่อย
ใส่เกลือไปในระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวใส่อีกนิดหนึ่งก่อน
กระเป๋าระดับหนึ่งเด้อลูก
<laughs> มันสิเกินระดับมันสิ
ใจเย็นแม่
เจ้าเป็นหลานพ่อใหญ่เงาะ
เดี๋ยวผงนัวสาดลงไป
โอ้ยเป็นแต่ กระปุกในตำนานเด้ครับนี่
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคือดำแท้
น้อยเขาขอของแท้เนาะพุ่นน่ะ
เจอด้ามเสียมตำ
<laughs> อ๋อดำเสียงตำเอาครับ
จ๊ะจ๊ะข้าวเดียว
แต่กี้แม่ใช้ตำนี่ โอ้ เทิงอยากไห้อยากร้อง สิไปเล่นก็บ่ได้ไป เผ็ดไหมจ๊ะ
เฮ็ดเวียก เฮ็ดงานก่อนว่าติครับ
เออจักหน่อย
บ่ได้เล่นดอกจ้า สมัยเด็กน้อยแบบได้น้อง มีน้องน้อยต้องเลี้ยงน้องจั่งซี้แหม โอ้
น้องก็หัวฟูๆ
น้องก็สิไปไสก็ไห้นำ บ่อยากพาก
บ่ได้ไปพร้อมพู้นล่ะบักหลามันบ่ให้ไปเล่นไสให้อยู่แต่เรือนเนาะอยู่นำกันอยู่หั้นเลาบ่ไปเล่นเรือนพี่น้องผู้อื่นเป็นเดะ
อืม เอาส่ำนี้ก่อนบ่เรา
เบิ่งอาการก่อนครับ
โอ้เดี๋ยวพ่อไปเอามัดพิสูจน์พักกันใส่อยู่เพื่อได้อินก่อนเด้อ
คือพ่อ แม่นแม่นถูกต้อง
มาพักเนี่ย
ไปเลยไปเลย
เจ้าเห็นเหี่ยเอาไว้เด้อ เจ้าต้องเปิดขึ้นจั่งซี้เดะ
ไม่เห็น โอ้ยระดับนี้มันต้องเฮ้
เราต้องคั้นจักหน่อยเด้อจ้ะ
เดี๋ยวเอากลางฝาไปกินมันก่อนเอาบักเข็ม
เพราะว่า
ยังกลาง
ให้บัก
แต่ว่า
โหมันแหม
ม่วงมันเปรี้ยวออกนิดหนึ่ง
โหมันมีคนเฮ้อเด้อกิน
นี่ล่ะมันก็บ่คักพอ
พักกินดีกินไส้มันเด้อ
รายการไปครับใต้
ทรงสิบ่ส้ม ชิมหน่อยนะจ๊ะ
ซิมเป็นแต่หูรสชาติบ่ <laughs> คือว่าคำใหญ่ๆโลด
อืม บ่ส้ม
ผสมมะม่วงซะอีกครับ
อืม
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 เจอแน่งาน
แล้วก็ ยังจืดๆอยู่
จืดกับเกลือครับ
แล้วก็ยังไม่เผ็ด
บักพริกครับข้าวคั่วพอไปครับ
พอแล้วมั้ง มื้อนี้คือ เป็นบ่ได้รส
เอาบน้ำปลาใส่
นิดนึง แต่ว่าความนัวบ่ต้องพูดถึง
โอ้ แซ่บแน่พี่น้อง
เรียบร้อยแล้วเด้ครับบัดนี้ครับ
ชิมแล้วจ้ะ บางอย่างร้อยชิมแล้ว
เสียบลงตัวทุกอย่างเป๊ะ
แซ่บคักแซ่บแน่จักผู้ใดเฮ็ด
ที่หอม นี่ครับแนวแซ่บเลยครับหอมแดงครับผม
เสิร์ฟเบอร์ผัก เสิร์ฟผักหอม
ยามเราคุยหยังยามเราหยังนี่ฉีดหอมแดงมานำนี่โอ้ย
คุยกับแจ่วปลาแดก อั่น กินบักม่วงกันนะ
สุดเท่านั้นครับ ผักเสริม
เสิร์ฟ เด็ดเอาจ้ะจั่งหอม มื้อนี้ฉันก็รู้สึกว่าฉันเฮ็ดกับข้าวแบบกากาก
เป๊ะบ่กล้ารสชาตินี่เป๊ะเลย มันก็บ่ผู้ใดสิปรุงในรอบเดียวคักขนาดนั้นเนาะ รอบสองนี่อย่างคักเลยครับนี่
สิไปแข่งเชฟกระทะเหล็กไง
เอ้ยเบิ่งนะครับใส่ผักเข้าไปแล้ว สีน่าจะแซ่บมากเลยครับ
เด้ผู้ชิมมาแหมผู้ชิม
สวนมันในอินคันแม่น มียานน้ำท่วมมียานมันเน่านี่ โอ้เราได้หลายตันอยู่ดิลูกมันหาได้ลกไว้
อ่ะ พ่อชิมพ่อเอามะระอันไหนมาชิม
เดี๋ยว โอ้โหได้การเลย
น้อยๆหั่นเนาะ
โอ้มันน้อยพูด คือ
คุยบัด
มันแก่แล้วมั้งนี่เฒ่า
ให้เรากินไปแล้ว
ต้องเอาหน่อยหน่อยๆจั่งซี้คันไปเก็บนี่
บ่
มันมีได้บ่
พ่อคือว่าเอานี้คุยอันนี้
อืม
มะระตุ่มใส่
แม่นบ่ลูกมันละติดเธออยู่บ่
ติ๊บข้าวมา
เจ็ดเออนิ้วโป้นะตุ่มไว้เออ
สนีบ่ ปึ๊บ
อืม
มาเด้อพี่น้อง
กโลกก
แก่ ตำพอดีว่ะเอาๆใส่เดี๋ยวหน่อยติ๊บข้าวก่อนมาหากินข้าวแม่หิวข้าวแล้ว
พอดีแล้วลูกไม่ต้องเติมมาเลยแซ่บ
เอาก็ไผว่าหยัง
สุดยอดเลยพี่น้อง
เขาลอยชิมมา
เนี่ย
เทลงมาเลยครับ
โคตรเดียวอัน จับฝาเพื่อมือกินน้ำเล่น
ปลาเผลอ เอาขึ้นได้
เอาใส่เบ็ด เดี๋ยว
นี่ครับ
<laughs> เขาแมวไว้ค่ะ
แม่ค่ะแมวอยู่แล้วแม่ตีดีใส่
พ่อมาแม่พ่อ
เดี๋ยว
ถ่ายสามสาวก่อนก็ได้ค่ะอ่ะ
ได้หอดปลาไปกินค่ะมาซื้อแจวได้หอดปลาเบิ่งแห
หนึ่ง
ของแถมค่ะ
น่
สอง หนึ่งสอง
ไปพอคือท่านในเฮานำอยู่
เอามา พ่อมาทางนี้ก็ได้ อ่ะ หนึ่งสอง
เยียบนำกันเลยตัวนี้
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พอดีเราไปให้ผู้เฒ่า
ก็แม่นตัวเนาะเฮาก็ว่าไป
ให้ยายเธอ
อันมี
อั่น
เออ
กินข้าวนำจ้ะก่อนบ่ยังค่อยมากิน
โอ้ยกินแล้ว
เฮากินเจเด้อ
มาเด้อครับพี่น้องครับผมบัดนี้
มาครับพี่น้อง
ไม่ถามว่า
ก้อยปลาดุกมื้อนี้เสิร์ฟปลากด
แบ่งหยังแม่
โอ้ยปลากับก็
แบ่งเงินที่แบ่งเขาหรือแบ่งหยัง
เพียบเลยแจ่วแมงดาพร้อมเลยครับพี่น้องนี่
ไม่ค่ะวันนี้ฉัน
เต็มถ้วยหมึกกึกเลยมาครับพี่น้องกันนะลอง
มีงานเข้าแต่เช้า
กินกับข้าววังหันซิม
เงินก็เป็นหยังเงินแลกเปลี่ยน
กลับมา ผักใส่ก็คักครับพี่น้อง
จานเดียวอาหารจานเดียวค่ะ
เสือลูโดดเฮาจังมากันนะ
เออหมูหลู
เอิ้นกินก็บ่กินนะ เพื่อนก็ได้
โอ้เขาขึ้นเหนียวจ้ะ
อืม
แซ่บพี่น้อง
ก้อยโดยตรงตัวนี้ ตายก้อย
เอาลูกโดดคือคอกันน่ะ
อย่า
หักแล้วนี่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 
เผ็ดพอดีแซ่บลูก
<laughs> งอแม่อันนี้ดอกมันเท่ากับหลุด
ส่วนแม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกินข้าวน้ำเพิ่นก็ว่ากินมาแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นมาอุดหนุนแจ่วแมงดาถึงบ้านเลยมื้อ หมู่เลิกก็เรื่องบ้านมะนาว
แกงดา หมู่12
แม่ผู้ใหญ่บ้านสมบูรณ์ซื้อเพิ่น ลูกน้ำพ่อเด้อ ถึงหมู่ลูกทุกคนละ
เป็นไก่ไว้จ้ะ
แล้วก็พี่น้องทุกคนทุกมองทุกบอนครับในประเทศต่างประเทศก็ดีมากินข้าวครับข้าวเช้า
ให้เอ่ยปะนางนะคะ
เป็นไรเราส่องไก่
สวัสดีครับ โอ้ย
<laughs> เอาบรรยากาศกับพ่อพี่น้อง
โอ้แซ่บดีลูกก้อยปลาดุก เสื้
ใครทำ
อมันแซ่บน้ำเสื้อปลากดน้ำให้มันแซ่บน้ำคนปรุงวะ
ไม่ หนูทำ
โอ้สังเวยแซ่บน้ำคนเอ็ด
เออ
เดี๋ยวมันบักม่วง
อืม ไปแล้วปะ ใส่กับลูกโดดเด้อแซ่บอีหลี
บ่
บ่เผ็ดเลย
กูเบื่อก็แก้ก็ได้
บ่ลูกนี่ใส่หักครึ่งมา
กินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง
ได้จ้ะ
แซ่บครับ
พ่อบ่เก็บยอดมันมาฝากใส่นะ
โอ้หลายๆได้ลูก เพราะเรามันเป็นติดปาก
ฮัลโหล
หนวดเลางอก
ทิ้งตาลงไปมันโนดเงาะต้น <laughs> กำลังจะขมังเวทแล้ว
เฒ่าแล้วเด้เนาะเจ้าก็ได้
เฒ่าแล้ว50กว่าก็เริ่มเฒ่า
ยังดอกรูปหล่อคือเก่า
เรื่องหกขาต้องงอกเลยเลย
ของแม่สิไปสะพานเทพสุดา
ไปกินไปแล้วลูกแม่นะ
<laughs> เข้าไปหากินกุ้งเผาปะ แซ่บบ่พาแม่ตู่กินบ่
แซ่บอยู่ครับ
แม่ตู่ว่า ติดใจปลาเนื้อหวานทอดกระเทียมไหมใช่บ่เดี๋ยวไส้ขอดไปให้กิน
กินกับก้อยปลาก็แซ่บแจ่วแมงดา
อืม ยังก็ตามสโลแกนแจ่วแมงดากินกับอะไรก็อร่อย
ครับ
เอ้า พ่อใหญ่ท้องกินก็บอกม่วงเด้อมื้อนั้น
เบื้องหลังสาธิตแล้วว่าซั่นละ ลุงตึงเฮา
เผ็ดทั้งแซ่บ
ลุงทองทองเฮา
บ่เอิ้นแล้วผู้หาย ธงทองมาดคำมีสี
ว่าละมาเด้อลุงตึงเลย
เนี่ยลุงทองทอง
โอ้ลุงทองทอง เอาก็
แต่เก่าซื้อหยังเกาะ
ซื้อดินแล้ว
ทองเปล่า
ซื้อดินแล้วน่ะเนาะ
ทองเปล่ามาดคำมี บัดทีนี้ธงทองมาดคำมีสี
อืม
ว่าทีเด่น ว่าทีนายกอบต. แล้วจากอันนี้แล้วก็
ผักแพรวลูก
ด่วนอย่างเดียวได้อายข้อย
กับผักกาดหินนี่โอ้เดี๋ยวครับ
แม่สมบูรณ์เลาว่าผักน้อยเกินไปใส่ก็ไปหามาใส่ เลากินเจเนาะ
อืม
ปลาเรากินบ่ล่ะแม่สมบูรณ์
อืม
หึ แม่นวะ
อืม
เอาแล้วก็ไปตึกสะดุ้ง
แล้วก็เอามาให้แม่เลาให้ย่าเลา เลาเลี้ยงง่ายเนาะ เอามาเฮ็ดปลาแดกปลาแดกเลานัวให้เลาบอกแม่ไปเอาตลอด
หรือว่าเลาบ่กินแต่สัตว์ใหญ่ แบบว่ากินปลาได้แต่บ่กิน
เนื้อเนอ
น่าจะกินน่ารุน
ซี้นงัวจั่งซี้แหม
แม่ความรู้ต้องกินปลาได้
เดี๋ยวสิถามให้
แต่ว่าหุ่นดีครับเนาะครับเนาะขนาดนั้น
เลาคนใหญ่ตั่วลูก
บ่งาม
แม่นครับ
เด้อไผสมบ่พอ
เลาโตสูง
พ่ออยู่ได้หรอลูกพอดีดีทุกอย่าง ลูกโตมากเลยเดี๋ยวเมื่อหน้ากับก้อย
เลาเก่งแท้เดะน่ะ เฮ็ดนาปัง ตึกสะดุ้งก็คัก เลาบ่มาเลาบอกว่ามันบ่มีปลาเลาว่า ปีนั้นเลาได้หลายคักเนาะ แก่ใส่รถมา ดึกแล้วนี่เงียบแล้วไป
ไม่เขาลง10 โมง
ตอนนี้จักโมงแล้ว
ตอนนี้เขากำลังกินข้าว เมื่อกี้ใส่เบิ่งโทรศัพท์9:30
โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนนะครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ปางครับมันขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณ
เข้าบ่ทัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้พ่อน้อยจะแหนโอนจังหน่อยเด้อมันนี่ เจอมิมเอา6-7แม่เมื่อคืน <laughs> ปัดไปนับเบิ่งดีๆโอ้ยังธรรมดาเด้อ